มา ขอร้องนะ กูชักเบื่อแล้วนะ เสี้ยนกับกูกันเหลือเกิน อยากเบี้ยวกับกูนักใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหมว่ากูเป็นใคร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เบี้ยวกับกูนัก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เป็นอะไรกันมากใช่ไหม เดี๋ยวพวกมึงรู้ กูไม่สดหรอก แต่เดี๋ยวมึงเจอ บอดี้การ์ดกู เอาไปสองคนก่อน เดี๋ยวพวกมึงดู รีวิวความโหดของบอดี้การ์ดกู แล้วผู้ชายมึงเจอคนนี้ เขาคือ เฮียกอ สอส่งแก๊ส
ला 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 हमदम, ला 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 हमदम। हमदम दम में दम
เป็นยังไงบ้างล่ะ มึงอาจจะคิดว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ส่งผู้ชายมา แม่งมีตัวเก็บ อย่างนี้ต้องส่งผู้หญิงมา เพื่อที่จะมาแบบมาหลอกกูมาอะไรให้กูตายใจ <laughs> มึงเข้าใจผิด เดี๋ยวมึงเจออีกคนหนึ่งครับสำหรับผู้หญิง เราเตรียมเอาไว้แล้ว ไว้จัดการกับคุณโดยเฉพาะ และเขาคนนั้นคือ พี่เทส สอองคชาตทองคำ
องค์ละคาธาตุมันใหญ่ จำใจละต้องฝืน ชีวิตคมคืน จะนั่งจะยืน มันยืนให้เห็น ไม่เป็นอะไร
เป็นยังไงล่ะ รีวิวบอดี้การ์ดกูสองคน แค่สองคนนี้จบแล้ว อย่าได้ห้าว อย่าได้เก๋ากว่านี้นะ เอาประวัติคร่าวๆเลยดีกว่าเฮียกอเนี่ยนะ ลุยทุกคน แต่ถ้าสู้ไม่ได้ อย่าให้เขาจับได้ จับได้ปุ๊บเขาจับหันหลัง สอยตูดทันที แล้วคุณจะรู้ว่านรกเป็นยังไง <laughs> ส่วนอีกคนหนึ่งพี่เทสขอโทษนะครับ เอาผู้หญิงมาหลอกล่อผมนี่พี่เทสจับสอยหมดนะฮะ เท่าที่จำได้ก็ฟันหญิงไม่เกือบพันคน นี่เท่าที่รู้นะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอ และถ้าอยากจะรู้จักกูกันมากขึ้นนะ ให้มึงเข้าไปใน YouTube นะ แล้วมึงพิมพ์เลย อร่อยจังตังเธอจ่าย ย้ำอร่อยจังตังเธอจ่าย แล้วมึงเปิดดู ถ้าอยากรู้จักกูมากขึ้น มึงกด Subscribe หรือกดติดตามก็ได้ แล้วมึงจะรู้ว่ากูเป็นใคร <laughs>